นี่คือคดีฆาตกรรมที่โด่งดังและเป็นปริศนาที่สุดในประวัติศาสตร์อินโดนีเซีย เมื่อกาแฟแก้วเดียวได้พรากชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งไปอย่างไม่มีวันกลับ วายันเมอร์นาซาลิฮิน เสียชีวิตในไม่กี่นาทีหลังจิบกาแฟเวียดนามเย็นเข้าไป ผลชันสูตรพบสารพิษร้ายแรงไซยาไนด์ในกระเพาะอาหารของเธอ ผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาเพียงหนึ่งเดียวคือเพื่อนสนิทของเธอ เจสสิก้า วองซู ผู้ซึ่งเดินทางมาถึงก่อน เป็นคนสั่งเครื่องดื่ม และอยู่กับแก้วกาแฟนั้นเพียงลำพังเกือบหนึ่งชั่วโมง อัยการชี้ว่านี่คือการฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน แรงจูงใจมาจากความโกรธแค้นที่เมอร์นาเคยแนะนำให้เธอเลิกกับแฟนเก่า กล้องวงจรปิดจับภาพเจสสิก้าใช้ถุงช้อปปิ้งจัดฉากกำบังแก้วกาแฟ ทุกสายตาจึงพุ่งเป้าไปที่เธอ แต่ไม่มีใครเห็นเจสสิก้าขณะใส่ไซยาไนด์ลงในกาแฟ ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นเพียงหลักฐานแวดล้อมที่ต้องอาศัยการตีความเท่านั้น ทีมทนายของเจสสิก้าต่อสู้อย่างหนัก พวกเขาชี้ให้เห็นถึงข้อพิรุธสำคัญ ครอบครัวของเมอร์นาไม่อนุญาตให้มีการชันสูตรศพอย่างเต็มรูปแบบตามหลักศาสนา ทำให้ไม่สามารถยืนยันสาเหตุการตายที่แน่ชัด ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศให้การว่า ปริมาณไซยาไนด์ที่พบในกระเพาะเพียงเล็กน้อย อาจไม่เพียงพอที่จะทำให้เมอร์นาเสียชีวิต แล้วอะไรคือความจริงกันแน่ เดือนตุลาคม สองพันสิบหก ศาลตัดสินให้เจสสิก้า วองโซมีความผิดฐานฆาตกรรม และลงโทษจำคุก ยี่สิบ ปี คดีปิดลงด้วยคำพิพากษา แต่สำหรับสังคม ปริศนายังคงลอยอยู่เหนือกาแฟแก้วนั้น เธอคือฆาตกรเลือดเย็นในคราบเพื่อนรัก หรือเธอคือเหยื่อของกระบวนการยุติธรรมที่เต็มไปด้วยช่องโหว่ คำถามนี้อาจไม่มีวันได้รับคำตอบที่แท้จริง ปัจจุบันเจสสิก้า กูมาลาวองโซ ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากได้รับการพักโทษจากการรับโทษจำคุกเป็นเวลา แปด ปี จากโทษจำคุก ยี่สิบ ปี